อ้อมค่ะ แม่คุณผู้ฟังคะเรียกได้ว่าฟังเพลงกันไปยาวๆ4โมงกับอีก 28 นาที ถ้ามองเห็นข้างหลังอ้อมเนี่ยแน่นอนค่ะ คุณจะต้องเห็นท้องฟ้าที่สีอึมครึมนะคะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณดูผ่านการด้วยแบบดูจอนู่นนั่นนี่แล้วคุณเห็นท้องฟ้าสีอึมครึม คุณจะเห็นการเมาส์ของดิฉันอย่างเมามันมาก ออกรสออกชาติประกอบเพลงกันไปหมดเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็จะคิดว่าตายแล้วคนพวกนี้เขาเมาอะไรกันอ่ะทำไมเขาดูสนุกจังเลยอ่ะท่าทางเต็มมากนี่แหละค่ะเรื่องของแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินมันจะทำให้คุณได้เห็นปฏิกิริยาทุกอย่าง อาจจะเข้ากับเพลงบ้างไม่เข้ากับเพลงบ้าง ตอนเกินต้านอันดับที่ 18 ก็ยังอรรถรสไม่เยอะ พอมาความคิดถึงทำงานหนักก็เล่ากันคุยกันแบบเนิบๆเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลก็ยังเนิบๆอยู่ เริ่มออกรสออกชาติกันตอนคนหรือไมโครเวฟนะคะ ก็ดูจะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กต่อกันที่วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ แล้วปิดท้ายกันที่ Test Me แต่ถามว่าเรื่องที่เล่าคือเรื่องอะไร คือเรื่องน่ากลัวทุกเรื่องเลยค่ะคุณผู้ฟัง คือเรื่องที่แบบ เอ๊ะเราคุยกันว่าเวลาที่มีคนมาคุกคามเราเนี่ย เราจะจัดการเขาทางไหนดีนะ เราควรจะเตือนเขาก่อนใช่ไหม เราต้องให้โอกาสเขาเพราะคนทุกคนมีโอกาสพลาดได้ อาจจะเป็นความรู้เท่าไม่ถึงการ อาจจะเป็นการไม่รู้จักตัวเอง
อืม
หรือถึงที่สุดเคมีในสมองมีปัญหา เราต้องให้โอกาสเขาได้รับรู้ว่า เขาเป็นอย่างนี้นะ 1 2 3 ถ้ายังไม่สงบ ภาพในหัวดิฉันคือรถพยาบาลจริงๆ เพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ฟังคะเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเรื่องที่บางทีมันก็อาจจะมีคนสงสัยว่า พี่คุยอะไรกันน่ะทำไมท่าทางดูอย่างนี้
อืม
คุณผู้ฟังเวลาเราอยู่กับเพื่อนอ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้ เมื่อวานคุยกับเพื่อนเหมือนกัน
ครับ
เขาบอกว่า น่าสนใจว่า จำเป็นไหมที่เพื่อนที่ทำงาน จะต้องเป็นเพื่อนเรา เราจำเป็นต้องเป็นเพื่อนกับเพื่อนที่ทำงานไหมอ่านบอกไม่จำเป็น
ผมก็ไม่จำเป็น
พี่ขวก็ไม่จำเป็น
แต่ถ้าเป็นได้มันก็ดี
ใช่ไหม
แต่ไม่จำเป็น
เราไม่ได้เข้าไปทำงานเพื่อหาเพื่อน
อืม
แต่เราไปมีเพื่อนร่วมงานที่ดีเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศของงานดี
ใช่
และถ้าการที่เราจะได้เพื่อนจากเพื่อนที่ทำงาน ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราปะ
ใช่ครับ
เออมันเป็นประเด็นที่หลายคนก็อาจจะคิดต่างได้นะคะเพราะบางคนก็มองว่าไม่สิเราไปทำงานก็เหมือนเราไปโรงเรียนอะ
อืม อืม
เราก็ต้องมีเพื่อนป่ะ
อืม
มันแล้วยังไงอะ จำเป็นไหมอะคุณผู้ฟังคิดว่าการไปทำงาน เราจะได้เพื่อนไหม หรือไปเราไม่ได้ไปหาเพื่อนที่ทำงานถูกป่ะ
ใช่
เราไปมีเพื่อนร่วมงานกันอย่างมืออาชีพ
อืม อืม ใช่ๆ
หรือว่าฉันต้องถามฝ่ายบุคคลที่ยืนอยู่ตรงนี้ว่า
<laughs>
พี่ป๊อปคะเราต้องมีเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อน หรือว่ายังไงจำเป็นไหมคะ นี่ถึงขั้นเชิญฝ่ายบุคคลขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเราจะดิวกันแบบไหนดีกับอนาคตของดิฉันตรงนี้ ไม่ใช่เรื่องของดิฉันกับตัวเองนะคะ เรื่องดิฉันกับคนอื่นเอาจริงๆมันมี topic นี้ที่น่าสนใจเพราะบางคนน่ะพอไปทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบเพื่อนที่ทำงานเลยอ่ะคุยด้วยแล้วไม่มีความสุข
อืม
แต่เพื่อนที่ทำงานบางคนก็จะบอกว่าไม่ได้จะเข้ามาเป็นเพื่อนกับใคร
อืม
แต่อ้อมว่าสิ่งที่ดีที่สุดการเป็นเขาเรียกว่ามีมิตรภาพที่ดี
อืม
ในที่ทำงานแล้วการทำงานกันด้วย professional และปราศจากเรื่องของอารมณ์น่าจะทำให้บรรยากาศของการทำงานมันดี
ใช่
ดีในแง่ไหน คือถ้าจะมีปัญหาเถียงกัน พูดคุยกันไม่ลงตัวเรื่องของงานน่ะแต่ไม่เอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยว มันจะจบง่าย เพราะว่าพอเป็นเพื่อนมากๆอ่ะแล้วงานไม่ลงกัน
อืม
เฮ้ยทำไมวะทำไมไม่ช่วยอ่ะทำไมอ่ะ
อืม อืม เสียทั้งงานเสียทั้งเพื่อน
หรือแบบ ใช่เพื่อนก็ไม่ได้งานก็ไม่ดี
อืม อืม
มันจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะคะ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะมีภาพของการคิดไปแล้วว่า ไม่สิเพื่อนที่ทำงานเพื่อนเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
ไม่ได้บอกคุณผู้ฟังไม่ผูกมิตรนะ แต่แยกให้เห็นให้ชัด เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยความเป็น professional ของเรา มันจะขี่ขี่ซ้อนๆอยู่กับความเป็นเรื่องส่วนตัว เอาให้ชัดเอาให้ดี และถ้าบางทีพอเราแยกได้นะคะ การทำงานการไปออฟฟิศของเราอาจจะมีความสุขขึ้น เพราะอ้อมยังเชื่อเสมอ เราไม่ต้องขึ้นชื่อว่าเพื่อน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 แต่เราเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันและเป็นห่วงกันได้เสมอค่ะ
EFM Fandom.